สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แจ่มใสแชนแนลค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอัญชัน-ดาวเรือง 2สมุนไพรไทยที่ช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Like กด Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ อัญชันและดาวเรืองนะคะ เป็นตำรับสมุนไพรที่พัฒนาขึ้น เพื่อช่วยบำรุงดวงตา แก้ปัญหาการมองเห็น เช่น ตามัว มองไม่ชัด ตาฝ้าฟาง หรือตาแห้ง มองเห็นเป็นใยแมงมุมจากปัญหาจอประสาทตาเสื่อม จากการเก็บข้อมูลพบว่าการใช้สมุนไพร อัญชัน-ดาวเรือง ในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา 60 ราย ที่มีปัญหาได้แก่ จอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก โรคต้อหิน ภาวะตาแห้ง ตาแฉะ ระคายเคืองตา เป็นต้น รวมถึงใช้เป็นเพื่อบำรุงดวงตาค่ะ พบว่า 85% มีอาการดีขึ้น ได้แก่การมองเห็นชัดขึ้น ตาพร่ามัวลดลง ปัญหาการมองเห็นวุ้นลอยในตา มองเห็นเป็นหยากไย่ ตาแฉะ ตาแห้ง น้ำตาไหลบ่อย มีอาการดีขึ้น และไม่พบผลข้างเคียงจากการรับประทานยาสมุนไพรตำรับนี้ค่ะ ดอกอัญชันนะคะ โบราณนิยมใช้เขียนคิ้วกับขยี้ทาหัวให้เด็กเกิดใหม่ ทำให้คิ้วและผมดกดำ และคั้นน้ำเอาไปทำขนมให้มีสีม่วงน้ำเงิน หรือจะนำมาต้มกินแก้ร้อนในก็ได้ ตำรายาไทย ใช้อัญชันมาขยี้ทาคิ้ว หมักผม ช่วยให้ผมดกดำ นำมาต้มกินเป็นประจำ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงสายตา แก้อาการผิดปกติของเลือด ลม และเสมหะ แก้เบาหวานขึ้นตา แก้ฟกบวม ดอกอัญชันนะคะ มีสารเอนโทไซยานิน ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของดวงตา กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดมายังดวงตา เพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นค่ะ สำหรับดาวเรืองนะคะ คนไทยสมัยก่อน นิยมปลูกไว้หน้าบ้านเอาไว้บูชาพระ ส่วนภาคใต้กินเพื่อบำรุงร่างกาย ทำให้เจริญอาหาร โดยการนำยอดอ่อน ใบอ่อน ดอกอ่อนที่ยังตูมอยู่ มาจิ้มกับน้ำบูดูหรือน้ำพริก ส่วนหมอไทยใหญ่ใช้ดาวเรืองต้มกินบำรุงตา ตำรับยาไทยนะคะ มีการนำกลีบดอกดาวเรืองมาต้มกับน้ำกิน หรือชงในน้ำร้อนจัด หรือนำมาปรุงกับตับไก่กินเป็นอาหาร เพื่อบำรุงสายตา นอกจากนี้นะคะ ยังนำมาตำผสมกับฟ้าทลายโจรหรือขมิ้น พอกแก้ปวด อักเสบ รักษาแผลฝี หนอง ดาวเรืองนะคะ มีสารรูทีนและซีแซนทีน ช่วยดูดซับแสงสีฟ้าและแสง UV ที่จอประสาทตา ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกได้ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็มีวิธีการทำชาในการรับประทานมาฝากกันด้วยค่ะ โดยการนำดอกอัญชันตากแห้ง 1 ช้อนชา ดาวเรืองตากแห้ง 1 ช้อนชา ใส่แก้วแล้วเติมน้ำร้อนแช่ไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ หรือจะนำสมุนไพรใส่ผ้าขาวบางแช่น้ำร้อน ดื่มวันละ 1-2 ครั้ง เช้า เย็น ก่อนหรือหลังอาหารประมาณ 15 นาทีค่ะ และสำหรับข้อควรระวังในการใช้สมุนไพร 2 ชนิดนี้ค่ะ ควรระวังการใช้ร่วมกับยาต้านแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน และแอสไพริน เนื่องจากอัญชันมีฤทธิ์กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต จึงอาจเสริมฤทธิ์ของยาได้ ไม่ควรใช้ในผู้ที่มีการทำงานของไตที่ผิดปกติ ไม่ควรใช้ในหญิงตั้งครรภ์ ไม่ควรใช้แบบสด เนื่องจากยางของสมุนไพรอาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ ควรระวังในผู้ที่แพ้เกสรดอกไม้ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา คงต้องเลี่ยง 8 ปัจจัยนี้ด้วยค่ะ 1. การเผชิญแสงแดด รังสี UV จากแสงแดด คือตัวการทำลายเซลล์ที่จอประสาทตา 2. การจ้องหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ รังสี UV จากหน้าจอมีผลทำลายเซลล์ประสาทตา และการใช้สายตาเป็นเวลานาน ทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาอ่อนล้าได้ค่ะ 3. การสูบบุหรี่ มีผลต่อการไหลเวียนของเลือด ทำให้ดวงตาขาดออกซิเจนและสารอาหาร 4. การรับประทานอาหารไม่มีประโยชน์ เช่น ฟาสต์ฟู้ด ทำให้ร่างกายขาดวิตามินจากผักและผลไม้ เพื่อไปซ่อมแซมและดูแลดวงตา 5. การดื่มน้ำน้อย มีผลทำให้ดวงตาขาดความชุ่มชื้น เกิดตาแห้งได้ง่าย 6. การบาดเจ็บของดวงตา เช่น อุบัติเหตุหรือสิ่งแปลกปลอม ที่ทำให้เกิดภาวะอาการระคายเคืองของตา เช่น ฝุ่นผง สารเคมี หรือแม้กระทั่งการขยี้ตา 7. การละเลยสุขภาพ ผู้ที่ป่วยด้วยโรคที่มีปัญหาการไหลเวียนของโลหิต เช่น เบาหวาน ไขมัน มีผลต่อหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงยังบริเวณดวงตา ทำให้ทำงานไม่ดี และมีปัญหาต่อดวงตาได้ง่าย 8. การพักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนหลับจะทำให้ได้พักผ่อน การใช้งานของดวงตา ป้องกันอาการตาล้า ตาแห้ง ตาพร่ามัวได้ค่ะ และนี่คือเรื่องดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสถาบันการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันได้นะคะ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ และก็ชอบเรื่องราวที่มีประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่าน สำหรับวันนี้แจ่มใสแชนแนลขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ